สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการคำนวณระยะทางจากแผนที่ ขอเกริ่นนำก่อนนะ ตอนนั้นจำได้ไหมคะว่าที่เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับองค์ประกอบแผนที่เพิ่มเติม องค์ประกอบนั้นเขาเรียกว่ามาตราส่วนของแผนที่ ถามว่ามาตราส่วนของแผนที่คืออะไรนะคะ ดู นี่ ดูความหมายก่อนเนาะ การคำนวณระยะทางจริงจากแผนที่นะคะ ดูความหมายของแผนที่ก่อน แผนที่คือการย่อส่วนของโลก ลงบนกระดาษ โดยใช้มาตราส่วนเนี่ยในการย่อ ดังนั้นเราจึงสามารถคำนวณระยะทางในแผนที่ ให้กลายเป็นระยะทางจริงได้ สรุปนะคะ แผนที่เนี่ยมันเป็นการย่อส่วนของโลกเราจริงๆอะ ส่วนที่อยู่บนโลกเราจริงๆอะโดยย่อลงบนแผ่นกระดาษราบเรียบ ในการย่อนั้นน่ะจะใช้มาตราส่วนค่ะ ตัวเนี้ยในการเทียบค่าระหว่างระยะทางบนโลกจริงๆ เนี่ยบนโลกพื้นที่นี้จริงๆ กับพอมาย่อปุ๊บอยู่ในระยะทางแผนที่อะนะคะ เขาบอกว่าดังนั้นเราจึงสามารถคำนวณระยะทางในแผนที่ให้กลายเป็นระยะทางจริงได้ สมมติเราอยากรู้ว่าเฮ้ยไอระยะทางในแผนที่เนี่ยจาก A มา B ตรงเนี้ย จาก A มา B ตรงเนี้ย เนี่ยมันเทียบเท่ากับระยะทางบนโลกจริงๆเท่าไหร่วะ เอาใหม่นะ ถ้าเราต้องการทราบระยะทางในแผนที่จากจุด A มาจุด B เนี่ยที่ครูวาดเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยมันดูใกล้เนาะ แต่จริงๆแล้วอะถ้าระยะทางในโลกจริงๆอะมันจะมีขนาดกี่กิโล กี่ไมล์อะไรประมาณเนี้ย อยากรู้ขนาดบนโลกจริงๆ ฉะนั้นแล้วการคำนวณระยะทางจริงจากแผนที่เนี่ย ก็เลยเข้ามามีบทบาทในการคำนวณพื้นที่จริงๆนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ มาตราส่วนของแผนที่เนาะมันมีการคำนวณนะคะ มีการคำนวณ เขาบอกว่าการคำนวณจากมาตราส่วนเศษส่วน ทีนี้ถ้าแผนที่แสดงมาตราส่วนเศษส่วนกำหนดอัตราส่วนเอาไว้1ต่อ 100,000 1ต่อ 100,000 ซึ่งหมายความว่าระยะทาง1หน่วยในแผนที่เนี่ยนะคะ เท่ากับระยะทาง 100,000 หน่วย ในระยะทางจริง ฉะนั้นมาตราส่วนของแผนที่เป็นการเทียบค่าระหว่าง ระยะที่อยู่ในแผนที่กับระยะทางจริงที่อยู่บนพื้นโลก โอเคนะ มันก็จะมีสูตรนะคะ นี่คือสูตร แต่เขาบอกว่าโดยหน่วยทั่วไปที่จะใช้เนี่ยควรเป็นเซนติเมตร โดยสามารถหาได้จากสูตร หมายความว่าเวลาที่เราคำนวณโดยสูตรอันเนี้ย เราจะต้องทำหน่วยให้มันเป็นเซนติเมตรเหมือนกันทั้งหมด จึงจะสามารถคำนวณได้ ถ้าข้อมูลไหนที่มาเป็นแบบกิโลเมตร เราต้องแปลงกิโลเมตรเนี่ยให้เป็นเซนติเมตรทั้งหมดเหมือนกันก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรค่ะ นี่คือสูตรคำนวณนะ R จุด F จุดเขาบอกว่าคือมาตราส่วนเศษส่วน ก็อย่างเช่นอันเนี้ย1ต่อ1แสน ถ้ามาเขียนในรูปของเศษส่วนก็จะได้ 1 ส่วน1แสน นี่เขาจะแปลงข้อมูลเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไป MD คืออะไร MD คือระยะทางในแผนที่ค่ะ M ก็ย่อมาจาก map ใช่ไหม อันนี้ระยะทางในแผนที่ ส่วน GD ต้องเป็น GD นะคะ GD คือระยะทางจริงบนโลก เนี่ยเราต้องการทราบว่าไอระยะทางในแผนที่เนี่ย มันเทียบเท่ากับระยะทางบนพื้นโลกเท่าไหร่นะคะ โดยจะมีมาตราส่วนตรงนี้นะคะ ช่วยในการแปล อ่ะ ไปดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างนักเรียนเนี่ยวัดระยะทางในแผนที่ได้ 10 เซนติเมตร นักเรียนวัดระยะทางในแผนที่ได้ 10 เซนติเมตร อันนี้เป็น MD ละ ระยะทางจริงจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เขาต้องการทราบของ GD มันเท่าไหร่ หากแผนที่นี้มีมาตราส่วน 1 ต่อ 100,000 ก็จากสูตรเลย R จุด F จุด M จุด D จุดส่วน GD นะคะ แทนค่า RF ก็คือมาตราส่วน 1 ต่อ 100,000 อันนี้เราทราบแล้ว เราก็ทำให้เป็นรูปของเศษส่วนอันนี้ ส่วน MD เราทราบแล้วก็คือ 10 เซนติเมตร ตัวนี้เป็นเซนติเมตรถูกต้อง เราก็ใส่ 10 ไปเลย ส่วน GD ระยะทางบนโลก เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ เราต้องการทราบตัวนี้ ทีนี้เมื่อเราต้องการทราบระยะทางจริงบนโลกแล้ว ฉะนั้นบนโลกของเราแน่นอนเขาไม่ได้ใช้หน่วยของระยะทางเป็นเซนติเมตร เขาใช้เป็นอะไรคะ กิโลเมตร ฉะนั้นแล้ว ถ้าเขาถามระยะทางจริงบนโลก เราต้องตอบเป็นกิโลเมตร โอเคไหม ไม่มีใครตอบหรอกว่าบ้านฉันจากบ้านไปตลาดเนี่ย ระยะทาง 100,000 เซนติเมตรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ เขาใช้เป็นกิโลเมตรเนาะ อ่ะ จากนั้นเมื่อแทนค่าได้แล้วนะคะ ก็ จะได้ GD 10 คูณ 100,000 10 คูณ 100,000 ก็เท่ากับ 1 ล้าน ซึ่ง 1 ล้านเนี่ยมันก็ยังเป็นเซนติเมตรอยู่จำได้ไหม เพราะว่าหน่วยมันเป็นเซนติเมตรนะคะ เราต้องการตอบระยะทางจริงบนโลกให้เป็นกิโลเมตร ก็นำ100,000 ตรงนี้ที่นกแก้วบอกเนี่ย นกแก้วบอกว่า 100,000 เซนติเมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร ก็เท่ากับว่าเราก็เอา 100,000 ตรงเนี้ย เอา 100,000 ตรงเนี้ยไปหาร 1 ล้าน คำตอบก็คือ 10 กิโลเมตรค่ะ ตรงนี้ โอเค ตามนี้นะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 แม่น้ำมีความยาวจริง 3.5 กิโลเมตร เห็นไหม แสดงว่าอันนี้ต้องแปลงเป็นเซนติเมตรละ เพราะว่าเวลาทำเราต้องทำเป็นหน่วยเซนติเมตรทั้งหมด แม่น้ำมีความยาวจริง แสดงว่าอันนี้เป็นพื้นที่จริงก็คือ GD ระยะทางในแผนที่จะเป็นเท่าไหร่ เขาต้องการทราบ MD อันเนี้ยหน่วยที่ตอบจะเป็นเซนติเมตร เพราะว่าเขาต้องการทราบพื้นที่ในแผนที่ คือหน่วยเป็นเซนติเมตร เข้าใจไหมคะ ถ้าแผนที่เนี้ยมีมาตราส่วน 1 ต่อ 50,000 โอเค ไปค่ะ RF MD ส่วน GD RF เราทราบแล้ว 1 ต่อ 50,000 นี่ ก็มาทำแบบนี้ MD เราไม่ทราบข้างบน GD มันยังเป็นกิโลเมตรอยู่ ฉะนั้นเราต้องแปลกิโลเมตรให้เป็นเซนติเมตร โดยให้เอา 100,000 เนี่ยมาคูณ 3.5 ก็จะได้ 300,000 อันนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรแล้ว โอเคไหม ถ้าแปลกิโลเมตรให้เป็นเซนติเมตรเนี่ย เอา 100,000 มาคูณ โอเคนะ ทีนี้เราก็จะได้ MD เท่ากับ 350,000 แล้วก็โยก 50,000 มา จากนั้นก็ตัดเลย 1 2 3 4 1 2 3 4 ก็ 5 อะไรได้ 35 ก็ 5 7 35 ฉะนั้นก็ตอบเป็นเซนติเมตรถูกแล้วนะคะ เพราะต้องการทราบระยะทางในแผนที่ มันก็ต้องเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะ ตามนี้ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายก็คือ ทางรถไฟเนี่ยยาว 10 กิโลเมตร เห็นไหมข้อนี้ต้องแปลงเป็นอะไรคะ เซนติเมตร ไว้ก่อนนะ ทางรถไฟยาว 10 กิโลเมตร แต่ในแผนที่เนี่ยยาว 10 เซนติเมตร อันนี้ถูกแล้ว แผนที่นี้ใช้มาตราส่วนเท่าใด อันนี้เขาต้องการทราบมาตราส่วนใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาแทนค่าเลย RF MD ส่วน GD RF เนี่ยเราไม่ทราบที่เราต้องการหา ทีเนี้ย MD คือระยะทางในแผนที่เนี่ย เรามันเป็น 10 อยู่แล้ว ส่วน GD เนี่ย ตอนนี้มันยังเป็นกิโลเมตรอยู่เห็นไหม เราก็ต้องเอาอะไรมาคูณนะคะ เอา 100,000 มาคูณ 10 ก็เท่ากับเท่าไหร่ 1 ล้านนะคะ แปลกิโลเมตรเป็นเซนติเมตรเอา 100,000 มาคูณนะคะ ก็พอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ตัดศูนย์เลย ฉะนั้นมาตราส่วนนี้ก็ 1 ต่อ 100,000 นั่นเองค่ะ โอเคนะ ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ มาตราส่วนของแผนที่ เดี๋ยวครูจะแนบใบกิจกรรมให้นะคะ มีประมาณ 3 ข้อให้นักเรียนได้ลองฝึกทำนั่นเองค่ะ ทวนอีกรอบนึงนะคะ หลักการก็คือ ถ้าเราต้องการจะแปล เขียนหน้านี้ ถ้าต้องการแปลหน่วยเซนติเมตรให้เป็นกิโลเมตร เอาอะไรนะคะ นำ 100,000 มาทำอะไรคะ มาหาร โอเค มาหาร แต่ถ้าเราต้องการแปลงหน่วยกิโลเมตร หน่วยขนาดใหญ่ให้เป็นเซนติเมตรเนี่ย ให้แปลเป็นนำ 100,000 มาทำอะไรคะ มาคูณค่ะ ประมาณนี้นะ ถูกไหม นี่ แปลเซนติเมตรเป็นกิโลเมตรนำมาหาร แต่ถ้าแปลกิโลเมตรให้เป็นเซนติเมตร 100,000 ไปคูณ โอเคนะคะ ประมาณนี้ ก็จบเรื่องมาตราส่วนนะคะ ในการคำนวณระยะทางจากแผนที่นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ